เอ อืม หมายถึงหัวนี้หัวซูชิเนี่ยมัน
หัวซูชิหัวโล
เออ หัวโลมันอ่อนไหว
หัวพี่คอนไหม
มันคืออะไร
ตะแคงพี่ตะแคงตะแคง
แปลที
ตะแคง ตะแคง
เอาไม่วินเนกาจะหมดอะมีสำรองเปล่า
ไม่มีพี่
ไม่มี ไม่มีสำรอง
ไอ้ มันจะไหลไปน้ำสม
ไม่มีสำรองได้ยังไง
สี่หม้อได้ไหม
ได้พี่เหลือเยอะอยู่
เห็นยืนตลอด ผมเบ้าบ้างบางทียืนเบ้าบ้างบางทีนั่งเบ้าบ้างบางทีแต่ไม่ค่อยได้ยืนตลอดหรอกครับ
ถ้ามากไปก็สีก็ไปตีไว้เลยก็ได้
ครับผม
ง่าย
สองสี่หกแปดสิบตอนนี้พี่มีอยู่กี่หม้อ
พอ ขึ้นใหม่มาดิ
พอพอ อันนี้อันใหม่
ไปก่อนทำไปก่อนเออ
ทั้งหมดอยู่ในนั้นประมาณสองสองมองเป็นสี่แล้วเดี๋ยว
ไปทอด
พอ ต่อเดี๋ยวสิ
หาเรื่องฟิว
พ่อไปคิดว่า
ยอดก่อนนะ
ว่าวเก่ง
อันนี้คือ
เผาสาม
ก็เผาฮะฮะ
เผาสาม
สี่หม้อแบบเต็มๆอ่ะพอ หมายถึงแค่เฉพาะขายนะแต่เราต้องเหลือไว้พรุ่งนี้ด้วยสองหม้อ
เอามาเอามานี่ก็ได้น้องโอเคไม่เป็นไร
แยกอันนี้ออกมา ต้องยืนตลอดใช่ทำงานเป็นเชฟต้องยืนตลอดครับแต่ถ้าไลฟ์ด้วยก็ต้องเบ้าไปด้วย เบ้าภาษาอีสานพูดไปด้วย
เอาเอาเอา
ตีบอกบอกคุณเจ้าเบิ่งดูล่ะตี
อืม
ไม่กล้าบอกหน้าอะไรแล้ว
อืม
พี่มีของทอดครับ จัดไป
จัดไป
อันนี้บอสโลเชฟเชฟ
เฮ้ยโตโร่
ตัวโลอาจารย์พี่นะ
<laughs>
อยากกินตัวโล
โตโร่โตโร่ ฮัลโหลสกิป สกิปไปได้เหรอนี่ก็ได้กับคำยบเดสนะ
เอา
มุมนี้ได้อยู่สักแป๊บหนึ่ง
เติมยัง เติมดิพี่รีบเติมดิ
มุมนี้เห็นแทบจะมีไงนะอยากให้เห็นทุกคน แต่เห็นคนอื่นด้วยเอาแต่มุมนี้แสงมันได้แสงมันโอเคเลยแต่อีกมุมหนึ่งอ่ะ ไปทำมันมีแบบสว่างเวอร์อลังอลังการ
Jag vill ha kvitto.
เราจะหาที่ตั้งตรงนี้มันนี่แล้วก็ ตั้งขึ้นบน
เติมตรงไหน ไม่เป็นไรได้อยู่แต่ว่า
ก็ดับไปเลยแบตหมดครับ
ค่อยๆลดเรื่องเดี๋ยวลด
ตั้งมุมเดิม มุมเนี้ยดีแล้วไม่เห็นทุกคน
ข้างนอกอะดี ข้างนอกต้องเอาไปดูขาวแบบขาวเลยนะ
หมายถึงคลิปพี่บอก
ยากิโทริเฟอร์เรตครับ
อยากเล่าเลย
ยากิโทริฟอเรส
ไม่อยากจะเล่าเลย
จำได้ปะ
เคยทำร้านไทยไหมครับเคยครับ
ไก่ไม้สองไม้
หมายถึงมุมตั้งเดิม หมายความว่าไงมุมนี้ไงก็มุมนี้ไง
ไม่มีข้าวแล้วนี่ ฟอเรสแล้วก็ซอสพี่
ถอดหมวกมาคงไม่เกินอะไรถอดหมวกมาคงไม่เกินเก้าแสนห้านะ
ซอสอ่ะซอสอะไรบ้างพี่ ลอยฉ่ำๆไม่ฉ่ำมากครับ
อะไร อะไร
เออ
เฮ้ย
Uh, Adesto. Ja, tack så mycket. Hej då.
อืมไม่ตี
Ja, ja. Hej. Och ta med.
ป๊าดเสียง
ข้างนอกเป็นอะไรกัน
เสียงใสแท้ข้างนอกอ่ะ
ตีไปเที่ยวนะตี
อาติ
ตีต้องไป
ฮะ
เสียงเสียงใสแท้ข้างนอก
ตีต้อง
เสียงขาวเหรอ
เออเสียงขาวแท้นะ
อย่าลืมดูคลิปพี่
เสียงนี่ว้ายอย่างนี้เลยนะ
ตีต้องไปก่อนข้างนอกนะ
เอ๊ะ
ก่อนเอาขึ้นกล่องให้ด้วยนะครับ
ครับผม
ใส่เต็มเลย
อันนี้ยังนี่เอา อันนี้มาใหม่ไปอันนี้ก็มาใหม่
โอ้
อันนี้ของหมูครับ
ไอ้ไก่ทอดจานไหนวะพี่
ไก่ทอดจานนั้น ใส่รส
จานไหนจานไหน
นั่นแหละ
แม่บะแม่น
มันเป็นฟอร์เรสบอล
นี่ไงจานนั้น
มันใส่อันนี้ไม่ได้เหรอพี่
ใส่ก็ได้แต่ แล้วแต่แซมจะเอาไง
หรือว่า
สามารถใส่อันเนี้ย
ส่วนมากใส่
โอเคเอาใส่ใส่
ทำไมค่อยไม่ค่อยมีถ้วยสวยใส่ไหม
อ๋อโอเคโอเค